สวัสดีจากอเมริกานะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ เราก็พาเด็กๆมาเที่ยวสนามเด็กเล่นที่นี่นะคะ เราเคยมากันแล้วนะคะ ประมาณเดือนที่แล้ว เป็นงานวันเกิดของเพื่อนพี่โนอานะคะ แต่ส่วนของอ่าสนามเด็กเล่นที่ว่ามีน้ำนะคะ ที่มีน้ำพุมีน้ำอะไรพวกนี้นะคะ ยังไม่เปิดนะคะ แต่ตอนนี้เปิดแล้วนะคะ เด็กๆก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ มาเตรียมเปียกเต็มที่เลยนะคะ ที่นี่เข้าฟรีนะคะ เป็นสนามเด็กเล่นของทางเมืองนะคะ เมืองนี้นะคะ ใกล้ๆบ้านเกดนะคะ ไม่ไกลนะคะ ขับรถประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เข้าฟรีนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ใหญ่กว่าเมืองเกดนะคะ
โอเคไปเลย
ตรงนี้นะคะ เราก็พาเด็กๆมานะคะ
ไปเลย
เล่นกันเต็มที่นะคะ พรุ่งนี้กะว่าจะไปเที่ยวทะเลนะคะ เดี๋ยวเกดจะเอาคลิปมาฝากกันนะคะ นี่นะคะ เด็กๆก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะ วันนี้นะคะที่เรามากันนะคะ อุณหภูมิประมาณที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ก็มีแดดก็ค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ แต่ไม่ร้อนชื้นนะคะ เด็กๆก็แหมผิวนะคะ เริ่มแทนกันแล้วนะคะ แหมยังไม่ไปไทยเลยนะคะเนี่ย เสร็จจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปร้านตัดผมนะคะ พี่โนอากับพ่อบ้านแล้วก็น้องเลียมนะคะ ตัดผมมาใหม่กันนะคะ เดี๋ยวว่าไงเกดลงรูปให้ดูนะคะ แบบว่าหน้าสั้นข้างหลังยาวนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เราก็มาทานดินเนอร์กันก่อนกลับบ้านนะคะ วันนี้ก็จะเป็น lobster roll นะคะ
อร่อยไหม
พ่อบ้านเราอยากกินหลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้มานะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ ทำนู่นทำนี่เสร็จนะคะ ได้ออกมาก็แวะมาสักนิดนึงนะคะ ยังไงฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ชีวิตคนไทยในอเมริกาแม่ลูกสอง ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ